สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ ใกล้สิ้นปีก็ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อวยชัย ให้พี่ๆน้องๆจงสุขี มีเงินมีทองมากมาย หลายมากมี สุขภาพดีทั่วหน้า ทั่วๆกัน นะครับก็ สวัสดีมีเงินล้านวันนี้ก็คือ กินอาหารเสริม เพิ่มโชคครับ กินอาหารเสริมเพิ่มโชคตัวนี้ตัว เขาเรียกว่าอันนี้ตัว E9 อันนี้ก็คือบำรุงสายตา ส่วน V9 นี่ ก็บำรุงตับ ตัวนี้บำรุงสายตา อันนี้บำรุงตับ ก็คือ บำรุงตับ บำรุงปอดเสริมภูมิคุ้มกัน ลดน้ำตาลในเลือด ตัว V9 เป็นอาหารเสริมนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ยาเป็นอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ของอินดีมเขา ตัวนี้ก็ พี่น้องที่ดูทีวี เล่นเกมบ่อยๆตาผ้าตามัว ก็ตัวนี้ใช้ได้ E9 นะครับบำรุงสายตา ทีนี้ประโยชน์ของแต่ละตัวเนี่ย แล้วผู้หมวดบอกว่าทานอาหารเสริมแล้วเพิ่มโชคเพิ่มโชคยังไง โชคอย่างแรก เรากินแล้ว สุขภาพเราดีขึ้น สายตาเราดีขึ้น น้ำตาลในเลือดลด เราควบคุมอาหาร อะไรต่างๆเสร็จน้ำตาลดี สุขภาพเราก็ดี อายุพี่น้องก็ยืนยาวนั่นคือโชคอย่างที่หนึ่ง โชคอย่างที่สอง เมื่อพี่น้อง กินแล้วมันดีขึ้น หรือ ทา เอาอันนี้คุยเรื่องกินก่อน หรือจะคุยเรื่องทา ผู้หมวดเตรียมมาที่สิเว้าเรื่องหยังก็เว้าไป <laughs> ได้ทั้งนั้นแหละครับ ทาตัวนี้ตัว เดใช้ตอนกลางวันเนี่ยได้มาเปิดปั๊บก็ เนาะ ทั้งทาทั้งกินเนี่ย มันเพิ่มโชคทั้งนั้นแหละครับ ทีนี้วิธีเพิ่มโชค ก็พี่น้องใช้ดีมันได้ผลใช่ไหม มันเห็นผล พี่น้องก็ต้องไปบอกต่อครับ คำว่าบอกต่อตัวนี้ก็คือไปเปิดโอกาส ให้กับพี่ๆน้องๆที่หลายๆคนที่ ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีโอกาสก็คือหมายความว่าคนบางคนเขาปิดโอกาสตัวเอง ปิดโอกาสตัวเองในผู้หมวดก็คือหมายความว่าบางคนไม่เปิดใจ ถ้าคุณเปิดใจรับฟัง สักนิดนึง เวลาพวกเราดู TikTok ดูลีดดู YouTube ทำไมดูได้ล่ะ แล้วไอ้ดูแล้วสิ่งบางสิ่งแล้วมันสามารถเพิ่มรายได้อะ ทำไมไม่ดูล่ะ ใช่ไหม ก็ลองดูสักพักหนึ่ง5 นาที10 นาทีหรือ อย่างเก่งก็45 นาทีอ่ะ พี่น้องก็ลองดูศึกษาแล้วก็มาคิด มาตึกตองเอ๊ะมันจริงไหม ทำไมคุณยศเขาทำยังไงถึงได้70 ล้าน ทำไมหลายๆคน คุณสุพรรณิกาทำไม หรือว่า คุณโอธมิตรบุญชัยทำไม50 กว่าล้านอย่างเงี้ย คุณสุพรรณิกา30 กว่าล้านอย่างเงี้ย หลายๆคนเขาทำยังไง ใช้เวลา 4-5 ปี ถึงมีเงินล้าน นั่นก็คือเขาเปิดโอกาส ให้ตัวเขามีโอกาส ได้สร้างโชค ได้เพิ่มโชค คือถ้าคุณสร้างแล้วคุณเพิ่มแล้ว มันก็จะทวีคูณขึ้นโดยใช้อะไรครับ Network Marketing ระบบเครือข่าย ทำน้อยแต่ได้เยอะหรืออีกอย่างเขาเรียกว่าคานผ่อนแรง Leverage คานผ่อนแรง ในการที่จะออกแรงนิดหนึ่งแต่สามารถทำงานได้เยอะเพราะฉะนั้นเหมือนกัน จะเป็นการดื่มการกินการทาโอ้หลายๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะพาพี่น้องไปสู่การเพิ่มโชค นะเพิ่มโชคเมื่อกี้อย่างที่1อย่างที่2อย่างที่3ก็คือคะแนนสะสม หลังจากที่พี่น้องไปบอกกล่าวใน A ใน B ใน C ในกในขอในฮอนกฮุกในฮอนกเอี้ยงแล้วว่าไป ก็คำเกิดเลยครับเกิดคะแนนเกิด PV คะแนนสะสม ไป จ่ายโบนัสคะแนนสะสมเอาสะสมไปท่องเที่ยว ต่างประเทศตามที่โปรแกรมที่ทางบริษัทวางไว้ คุณทำได้ขนาดนี้คุณได้ไปประเทศนี้คุณทำได้ขนาดนี้คุณได้ไปประเทศนี้ นั่นแหละก็คือโชค เราได้ไปกินได้ไปเที่ยวเที่ยวฟรี มีความสุข เพราะนั้น ปีเก่า ผ่านไป ปีใหม่เราก็รับในสิ่งที่ดีๆเข้ามา โอกาสดีมาถึงพี่ถึงน้อง ผมผู้หมวดอูรู้ทางรวย วันนี้ กินอาหารเสริมเพิ่มโชค ก็เพิ่มให้พี่น้องแล้วเพราะนั้นรายละเอียดติดตาม ในพี่น้องชาวอินดีมที่ส่งกดไลค์กดแชร์ให้ พี่น้องไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วลงมือทำ ผลลัพธ์ ความสำเร็จก็จะตามมา แต่ถ้าดูเฉยๆไม่ลงมือทำผลลัพธ์ไม่เกิดนะครับเพราะนั้นโชคดีรับปีใหม่ หลายๆคนจะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านเงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>